สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ความปรารถนา ที่จะ ทำให้เรา มีเรี่ยวแรง ที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน ด้วยความมั่นใจ ด้วยความไว้วางใจในตัวเอง คงต้องเริ่มต้นจาก จากการย้ำเตือนตัวเอง จากความรู้สึกและแรงปรารถนาที่เข้มแข็ง หรือจากความรู้สึกที่เข้มข้น ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านบททดสอบ หรือสิ่งรุมเร้า รอบตัวเราได้อย่าง ได้อย่างแท้จริง มันต้องเริ่มต้นจากความรู้สึก ของหัวใจ ที่ทรงพลัง มันต้องเริ่มต้นจากความ ความมีชีวิตชีวา จากรอยยิ้ม จากความปรารถนาจากความศรัทธาในชีวิต และในที่สุดเราก็จะผ่าน ช่วงเวลา หรือบททดสอบ ที่ชีวิตกำลังเผชิญอยู่ได้อย่างง่ายดายผมขอให้กำลังใจพวกเราทุกคน ที่จะข้ามพ้นช่วงเวลานี้ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมด้วยการลิขิตชีวิตของเรา ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความเด็ดเดี่ยวและด้วยสติปัญญา ที่มันเกิดขึ้นจาก ความ ตระหนักรู้หรือการตกผลึกในชีวิต ที่เราจะต้องค้นพบ พลังอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยตัวเราเอง